ท่านสาธุชนมุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ให้โปรดตั้งใจรับฟังในกายานุสติกายะตานุสติกรมฐานคำว่ากายะตานุสติกรรมฐานนี้แปลว่านึกถึงกายเป็นอารมณ์เื่อการนึกถึงกายนี้ความจริงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแนะนำให้นึกถึงอาการทนังสาสองประการในการผมขนและฟันหนังเนื้อเป็นต้นแต่ถ้าหากว่าถ้าเราจะพิจรารณากันตามนั้นจริงๆบ,บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเห็นว่าจะช้าเกินไปตั้งนี้เพราะอะไรกรู้ว่าอาการสามสิบสองมีอะไรบ้าง มีผมมีขนมีเล็บมีฟันหนึ่งมีหนังมีเนื้อมีกระดูกมีตับมีไตมีไส้มีปอดอาหันใหม่หันเก่าจะรับปัสสาวะถ้าเรานั่งไล่เบี้ยกันแบบนั้นผลจะเกิดน้อยเต็มทีตอนนี้เพราะอะไรเพราะเวลาที่จะนั่งไล่กันมันยากมันเสียเวลาเปล่าเราก็รวดรัด เอาตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่ทรงแนะนำบอกว่าร่างกายนี้มันสกปรกมันมีสภาพไม่สะอาดลองนั่งนึกดูที่บรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ความจริงสิ่งที่เราสนใจไม่มีอะไรเกินไปกว่าร่างกาย ร่างกายเป็นสิ่งที่ร,รักมากน่ารักกว่าทุกอย่างเครื่องประดับในบ้านทั้งหมดที่เราคิดว่าสวยแต่เราก็รักไม่เท่าร่างกายของเรา <c oughs> ผิวจะขาวผิวจะดำผิวจะเหลืองผิวจะเขียวยังไงก็ตามเราก็ยังปลนเปลือยร่างกายของเรายิ่งกว่าปลนเปลือสสาพวัตถุทั้งหลายเหล่าอื่น เป็นอนันว่าร่างกายเป็นที่รักเรารักร่างกายเขงเรามากที่รักก็คงคิดว่ามันจะดีแล้วนี้นอกจะร่างกายเขาเรานี้แล้วก็ย่องไปรักร่างกายเขาบอคนคนอื่นขเขาเอาอีกความรักในร่างกายเขงบุกคลอื่นนี่เป็นพิษเป็นภัยมากบางทีถึงกับฆ่ากันตายก็มีบางทีถึงแต่กับความสามัคคีซึ่งกันและกันก็มี ได้ความรักรักอย่างปกติมีขึ้นไม่เป็นพิษเป็นภยัยถ้ามีความรักปรารถนาในร่างกายขึ้นมีขึ้นมาเมื่อไรเมื่อนั้นแหละดรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพิษภัยใหญ่มันปรากฏทันทีทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าอยากจะได้กายเขาคนอื่นมาประคับประคองทั้งก็เพราะว่าเราคิดว่ามันสวยนี่ ขอสวยเราก็ชอบดีไม่ดีบางทีผิวเขาไม่สวยสดทรงไม่ดีแต่ยิ้มดีๆเราก็ชอบบางคราวไม่ยิ้มแต่ว่าพูดเป็นที่ถูกใจเราก็ชอบและบางไรายไม่อย่างนั้นแค่เ็าให้กำลังอะไรสักนิดหน่อยเป็นของกำนันเ็าชอบชอบถึงกับการหัวลหลงไหลไฝ่ฝันทำลายความดีของตอนเองก็มีมาก ที่เป็นอย่างนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจกกาว่าเพราะอาศัยความรู้ไม่จริงคําว่ารู้ไม่จริงก็เพราะอะไรเพราะไอการสิ่งที่เราต้องการนะเราต้องการความมั่นคงเราต้องการส่งความทรงตัวเราต้องการคนสวยเราก็นึก,กว่าจะสวยตลอดการตลอดสมัย ความนคิดว่าคนจะแก่ลงไปร่างกายจะทรุดโทรมลงไปไม่มีสำหรับเราในเวลานั้นความรู้สึกมันต้องเกยวการอย่างเดียวคิดว่าจะทรงอยู่ในสภาพนั้นตลอดเวลาในความดีความนิ่มนวลการเอาอกเอาใจการอาวันล้อมในความอ่อนหวานด้วยจริยาหรือวาจาคนดี อาการอย่างนี้เราก็คิดอีกนั่นแหละว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นตลอดกาลตลอดสมัยและความจริงเป็นยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเราหาความจริงกันคนที่เวลาจะแต่งงานกันในบรรดาท่านพุทธบริษัทชอบจริงๆเลือกจริงๆคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่สวยคนนั้นก็ไม่ที่เป็นที่ไม่ชอบใจ เลือกแล้วเลือกอีกเลือกจนชอบใจผู้ครองทุกผู่ครองเที่ยวแก่แล้วทุกรายเนี่ยความจริงเขาหนุ่มเขาสาวมาก่อนดีไม่ดีสวดสรงหน้าตาเขาอ,อาจจะน่ารักยิ่งกว่าหน้าตาของเราสวดสรงของเราเป็นไหนไหนหรือคนที่เรารักเป็นไหนไหนแต่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นมาผ่านไวจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวไปแล้วไปนั่งมองดูทีเดีวยวว่ามันน่ารักตรงไหนบ้าง มีบ้างไหมว่ามีอะไรเป็นปัจจัยเป็นเครื่องน่ารักไม่มีเห็นเขามาไรเบือนหน้าหนีเมื่อน,นั้นนี่ก็เรามานั่งลองคิดดูว่าคนที่เราจะรักบ้างละ่ะเขาจะเป็นอย่างนั้นไหม <c oughs> ดูตัวอย่างพระเรวัตที่อายุเพียงเจ็ดปี เมื่อเวลาจะแต่งงานนี้ก็ปรากฏว่าญาติของเจ้าสาวมีอายุร้อยยี่สิบปีมารถนำน้ำสัง่งให้พรว่า,าขอเจ้าทั้งสองจงครองกันให้มีความสุขอยู่กันจนแก่จนเท่าถือไม่เท้ายอดทองขอท่านเจ้าทั้งสองจงมีความเจริญรุ่งเรืองคู่กันตลอดกาลตลอดสมัยพระรวัตมองหน้าไป ถามว่าใครคนไหนเป็นญาติผู้ใหญ่ท่านบนนี้ที่เป็นคนมีอายุยืนมีความสุขทำตาตระกูลให้ชุ่มชื่นเขาก็ชี้ไปที่คนแก่ผมหงอกฟันหลอฟันหลุดหมดหนังเหี่ยวหน้ายน่นหนังตกกระหลังคอมลงมาถ้ามองดูกันจริงๆกันเมือ่อผีดิบเดินได้พระเรวัตเป็นเด็ก ยังไม่เป็นผู้ใหญ่แต่ได้ว่ากำลังใจของพริวัตแม้จะเป็นเด็กอายุเพียงเจ็ดปีก็ยังใช้ปัญญาของตอนนี้ให้เป็นประโยชน์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดให้คำแนะนำว่าจงไคร่ควรเสียก่อนแล้วจึงทำดีกว่าที่ไม่ยกคำบาลีมาก็เห็นจะขัดใจคนฟัง ฟังภาษาไทยกำลังสมทบายเอาภาษาบาลีมาแยให้เขาอีกแล้ว <c oughs> <c oughs> เป็นอันว่ดองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนำบอกว่าจงไข้ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำาพระเรวัตเป็นเด็กความจริงยังไม่พบพระพุทธเจา้ายังไม่เคยเห็นพระพุทธเจา้าพราะแม่เป็นคนกี่กันแต่ก็ท่านก็มีปัญญาเช่นนี้เหมือนกันคร่ครวญดู ว่านี่ระยิผู้ใหญ่ที่ทุกคนทั้งหลายพากันให้การสนับสนุนว่าท่านเป็นคนดีมีบุญบาร,รมีอายุร้อยี่สิบปีมีสภาพเหมือนกับผีตายซากแล้วเมือ่อผีเด็บเดินได้ท่านก็ตัดสินใจถามชาวบ้านว่าต่อไปคู่ครองของฉันจะมีสภาพอย่างนี้ไหม มันด้ญาติผู้ใหญ่ท่านก็บอกบอกว่าเป็นอย่างนี้ล,ลูกรักเพราะว่าถ้ายุทุ่งปานนี้ก็เป็นมาอย่างนี้เหมือนกันท่านก็ไม่คิดในใจว่าโอ๋หนอร่างกายของคนนี้มีสภาพเป็นอย่างนี้น่าไรหนอที่เขาคิดกันว่าเป็นความดีที่หวังจะคลองกันให้มีความสุ ความสวยสดงดงามท่องคลายตัวไปทีละน้อยละน้อยเพราะอาศัยการผ่านวัยเคลื่อนไปเวลาการผ่านไปเมื่อ,อไรเพียงเท่าไรก็ตามทีชีวิตนี้ก็สุดโทงมลงไปทุกวันไม่เอาเรา,เราขอเลิกกันจะขอหนีการแต่งงานแต่งแล้วกันแล้วกันไปเราไม่อยู่เป็นคู่ครองสิงก็หมดเรื่องในที่สุดพระเรวัตท่านก็นตัดสินใจหนีหมดแล้วก็เข้าป่าไป ตามที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทราบเรื่องอยู่แล้วเป็นอนุว่าปริวัตรก็เข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระบาททีแก้วภายในบรรษาเดียวยังไม่เต็มบรรษาได้ท่านกับลุมรลุอลาตผลเป็นปริสัมมิทายานนี่การพิจ,จนารณาร่างกายในกายะตานุสติกรรมฐาน กรรมาฐานสิข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่มีความสําคัญที่สุดถึงกับบรรดาพระรัตน์นั่งหลายพากันกล่าวว่าถ้าบุคคลใดยังไม่มีความเข้าใจในกาย,ยกตตาุสติกรรมาฐานยังมีความลหลงไหลเมามันอยู่ในกายในร่างกายของตัวเองก็ดีร่างกายของบุคคลเองก็ดี ท่านผู้นี้จะเป็นพระรีเจ้าท่านสูงไม่ได้เออจะเป็นอนาคามีหรือ,อละหันไม่ได้ถ้าจะเป็นได้ก็เพียงแค่ประสูดากับสกิทาคามีแเราก็หันมามองอีกทีว่าพระฤวัตท่านมองแบบไหนในความจริงพระฤวัตท่านมองแต่เพียงผิวๆในขั้นตน้นเห็นว่าคนนี้จะต้องแก่ไปทีละน้อยละน้อยน่าที่สุดก็ฟันหลอ ผมขาวหนังตกละหลังกองเหีียวยนในนามของคนแต่ว่าเหมือนกับผีนี่เราก็มองดูให้ลึกลงไปทีเพราะเวลานี้เรารับคำสอนขององค์สมเด็จพระชินาศีแล้วองค์สมเด็จพระบัทีบแก้วกล่าวว่าร่างกายของเราไม่เป็นแท่งทึบมันเป็นโพรงข้างในสิ่งที่เราจะเห็นว่าร่างกายมันดีอยู่มีอยู่นี้เดียว นั่นก็คือผิวกะหนังกำพร้าบางจ้อยจะมาเทียบส่วนกับร่างกายทั้งหมดก็รู้สึกว่าหนังกำพร้านี่ไม่ได้หนึ่งในร้อยเขาจำนวนสิ่งของทั้งหมดแต่ว่าเจ้าหนังกำพร้าที่ปลากดว่าเราคิดว่ามันสวยสดงดงามติด้อยห้อยตามสิ่งกันและกันเพราะอาศัยติดพันในหนังกำพร้าไอ้เจ้าหนังนี่ไม่ช้่มันก็สกปรก <c oughs> ถ้าไม่เราชำระสะสางไม่อาบน้ำไม่อาบท่าชำระร่างกายประเดี๋ยวก็ทนไม่ไหวเพียงเจ็ดวันเราเองเรายังลังเกียจร่างกายแล้วก็ชาวบ้านที่ไหนใครเขาจะมารักเนื้อส่วนภายในหนังกำพร้าเข้าไปทะลอกหนังเส้นแล้วคนยัางงามระดับไหนก็ตามเลยหาความงามไม่ได้ นน่จเห็นว่าอารมณ์ใจของเรามันติดความดีติดความงามอยู่นิดเดียวที่หนังแต่หนังจริงๆก็ไม่ได้งามตามที่เราคิดองค์สมเด็จพระธรรมสัมพุทธ้ล้วงเข้าไปในหนังลอกหนังออกมาแล้วเหนือแต่เนือ้อนั่งคิดดูทีแล้วว่าน่าดูหน้าชมไหมอะไรตรงไหนมันน่ารักมั่งหนังไม่มีตอนนี้สิ แต่เราจะเป็นผู้รักผู้มั่นกันนะในทีเ่เปิดแน่อยู่ไม่ได้ <c oughs> ยังก่อนบางทีอาจจะทนไหวพยายามทนถ้าจะรักก็ต้องพยายามรักแล้วตอนนี้ถ้าเลอกเอาเราทัหลกเนื้อไปทีคราวนี้เหลือแต่โครงกระดกูกเช่นเอ็นรัดเริงข้างในจักกลทั้งหลายมีตับไตไส้ปลอลไส้ยยใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าล่าก,กันกรกรุงรัง สภาพภายในเต็มในความสปกปรกเหมือนกระรงช่างกลหรือว่ารถยนต์ที่มีความสวยภายนอกแตลว่าพอลปอยกระโปรงเครื่องมาแล้วดูไม่ได้เลยนุ่งนางไม่น่าจะดูตรงไหนแต่ความจริงวัตถุประเภทนั้นมันยังางเซาอกว่าร่างกายของเราตรงเยอะนี่ในห้องเครื่องของรถยนต์ได้จะเราไปนั่งไปนอนไปประทับประคองเห็นจะไม่ไหว มองไปตรงไหนมันก็สกรปรกจับตรงนั้นทีจับตรงนี้นิดจับตรงนั้นหน่อยเราก็ต้องมาล้างมือร่างมือเพราะเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันติดมือมามันเป็นของสกรปรกแต่ความจริงของสกรปรกขอเครื่องยนต์มันเป็นวัตถุมันเป็นโลหะย่างสกรปรกน้อยกว่าร่างกายภายในของเรามากฉะนั้นองค์สมเด็จว่าผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงแนะนําบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าหากว่าถ้าจะปฏิบัติให้เข้าถึงที่สุดของความทุกข์จงมองดูกายให้เห็นตามความเป็นจริง <c oughs> ว่ากายของชายหรือว่ากายของหญิงนี่มันสกปรกหรือว่ามันสะอาดนึกในใจบรรดาท่านพุทธบริษัทอยา่าคานด้วยกำลังใจที่เต็มปฏิความโง่แต่ก็ทะนงตัวว่าเป็นผู้ฉลาด มีตาดูตู้ทั่วมีหูฟังฟังให้ดีมีสติปัญญานี้ใช้ปัญญาให้เกิดประโยชน์ว่าสิ่งใดสิ่งคุณสิ่งใดเป็นโทษสิ่งใดสกรปรกสิ่งใดสะอาดใช้ปัญญาให้แมงเกิดประโยชน์สมควรกับที่เราสร้างมันมาถ้าใช้ปัญญาจริงๆท่านพุทธบริษัทชายหญิง ของทุกอย่างในร่างกายถ้าระยะเปรียบเทียบกันไปก็เหมือนกับถ่ายถุงถ้าคนสวยก็เหมือนกับถุงผ้าแพรที่นำอุจาระและปัสสาวะใส่ไว้เต็มแต่เย็บไปทั้งข้างบนงล่างและข้างบนเย็บปิดสกัดเขาไว้ทำกำลังใจให้มีความรู้สึก ว่าโอหนอร่างกายนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับไทยที่เขาใส่โอจาและปัิสวะและของเน่า <c oughs> เราจะไปประกคับแบบของมันเพื่ออะไรใต้ถุงและห่อทั้งหลายเหล่านั้นที่สีภายนอกสวยเราไม่เห็นเราไม่รู้ว่าภายในสกปรกเขามาให้เราเป็นของรางวัลแล้วก็พร้อมเต็มใจที่จะรับแต่ว่าท้วว่าสกปรกใครบ้างหละัะจะเต็มใจที่จะเข้าไปจับมัน มีบ้างไหมนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อเวลาที่เห็นกายในกายหรือกายของเราก็จงพิจารณากายเราตามความเป็นจริงว่ากายของเรานี้มันดีจริงมันสะอาดหรืมันสกปรกเพียงใดแต่ว่ารู้ว่าสกปรกแล้วก็จงพิจารณากายของบุคคลอื่นไว้ด้วยช่วยกันคิดตามความเป็นจริงว่าในเมื่อกายของเราสกปรก กายของพวกครอื่นสะอาดทั้สกปรกกายของเราสร้างโดยอะไรกายของชาวบ้านสร้างโดยอะไร <c oughs> เป็นอันว่ากายของเราสร้างด้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟและภายในเหมือนกับเครื่องจักรกลคอยสร้างเสริมปนเื้อให้ร่างกายภายนอกสองตัวธาตุสี่ที่มีในกายของเรานี้มาสะอาดทั้สกปรก เมื่อมันเป็นร่างกายของเราเป็นเช่นใดร่างกายของชาวบ้านก็ต้องเป็นเช่นนั้นนี่เราคิดกันแบบที่เรียกว่าคิดกันแบบพโง่สักนิดคือไม่เอาจิตไปตั้งไว้ในรมอื่นใดพิจารณาหาความจริงตามสภาพของร่างกายเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อเชื่อว่ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะเห็นเวลามันน้อย การสอนกันแบบนี้ไม่จะยกใจขขงบรรดาท่านพุทธบริษัทให้เห็นเป็นด้วยท่านจะเห็นแล้วไม่เห็นมันอยู่ที่ปัญญาของท่านเพราะว่าของมันเห็นอยู่แล้วนี่การเดียวสมเด็จพระบรมทีแก้วจึงกล่าวว่าสากลายสกปรกแต่ว,ว่ากายนีย้ยาสกปรกจริงหรือไม่จริงเอขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงทั้งหมด จมพายกันนั่งคิดว่าสิ่งที่มันหลั่งไหลมาจากร่างกายคืออุจาระปัสสาวะสะอาดและสกปรกน้ำที่เราจะดื่มเลือกน้ำที่สะอาดที่สุดอาหารที่จะบริโภคเลือกอาหารที่สะอาดที่สุดรสอร่อยที่สุดดีที่สุดแต่พอน้ำที่แ้่ร่างกายไม่ต้องการเนื้อกากอาหารที่ร่างกายไม่ต้องการขับออกมา เราเห็นว่าสะอาดด้สกปรกเท่านี้พอแล้วนะน้ำลายของเราอยู่ในปากเราอมได้กลืนได้บ้วนลงมาเมื่อไรเราก็ลองเกียดมันนั้น <c oughs> เว้นอันว่าพูดกันไว้เท่านี้ให้บรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นว่าร่างกายนี้มันสกปรกใช้กองนี้กองเดียวดีไหมเอาเซถึงนี่ผ่านเลย ในเมื่อมันสกปรกเราก็รังเกยียจถ้ารังเกยียจอย่างเดียวมันยังต้องเกิดแม้เกิดเมื่อไรก็พบกับร่างกายที่สกปรกแบบนี้เป็นอันว่าเราก็จะโดนดีแบบที่โบราณท่านว่าเกลียดอุจาระอุจาระมันตามในเมื่อเราเกลียดมันแล้วประกาศตนตนเป็นศัตรูกับมันแล้วก็ทําลายมันแท่สิ หมายความขึ้นเชื่อว่าร่างกายอย่างนี้จะไม่มีสําหรับเราอีกทํายังไงมันถึงจะไม่มีก็จับตัวร่างกายนี้มันดีแล้วนี่จับความสุกบลกขึ้นมาเป็นวัทฏฐานให้มีความเบื่อหน่ายในร่างกายให้มันเบื่อจริงๆอย่าเบื่อๆอยากๆเบื่อตามที่องค์สมเด็จพระพุทธมีพระพ่าเจ้าทรงแนะนําเบื่อเพราะอะไรหนึ่งสุกบลก นอกจากสกปรกก็มันก็เป็นทุกข์ <c oughs> ร่างกายไม่มีปัจจัยส่วนไหนที่จะสร้างความสุขจริงให้ไม่เกิดมีส่วนเดียวคือความทุกข์เท่านั้นหาความสุขไม่ได้ครนี้ต้องมันนั่งทะเลาะกันไหมว่ามันทุกยังไงทําไมมันถึงได้ทุกแล้วทุกตรงไหนเหตุไหนที่จะทุกต้องมาบอกหรือเปล่าความจริงไม่น่าบอก ท่านก็เห็นอยู่แล้วนี่ความหิวเป็นสุขและเป็นทุกข์ปวดอุจาระเป็นสุขและเป็นทุกข์ปวดปัสสาวะเป็นสุขและเป็นทุกข์ร้อนเกินไปสุขหรือทุกข์หนาวเกินไปสุขหรือทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นสุขและเป็นทุกข์ความกระทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่พอใจมันเป็นสุขรลอเป็นทุกข์ความแก่เป็นสุขรลอเป็นทุกข การพัดพร่จากของรักของชอบใจเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความตายที่เข้ามาถึงเรามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นึกออกหรือยังอย่างนี้พอนึกออกไหมถ้านึกออกก็พิจารณากันต่อไปถ้าไม่ออกก็ตามใจไม่กันไม่ออกก็ไม่ไม่สามารถที่ช่วยพูดให้ออกได้ก็เรียกว่าไม่ช่วยกันแล้วช่วยไม่ไว ถ้ายังเห็นว่ามันไม่ทุกข์ก็เกิดต่อไปถ้าเราไม่ต้องการความเกิดก็ต้องดูในมหาปฏิปทานสูตรทำใจตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนว่าพิขเวดูก่อนพิสุทธิ์ลายร่างกายนี้เหมือนกับโพในโคคาดที่ก็ฆ่าโค เขาเอาโคกเอาหนังไปวางไว้ทางหนึ่งเอาเนื้อไปวางไว้ทางหนึ่งแล้วก็ดูไปวางไว้ทางหนึ่งตับไตไส้ปอดน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่าจรณาดูว่ามันสะอาดดูสกปรกถ้ามันสุกปรกอย่างนี้เราจะสนใจไปในมันเพื่ออะไรเมื่อเธอทั้งหลายเห็นกาแล้วจนสักแต่ว่าเห็นหมายความว่าเจ้ากายนี้มันสุกปรกหมือนกับเราดูของที่สกปรก ุนักเน่าอยู่ข้างทางเลือคนตายที่นอนเน่าเหม่งครุ่งอยู่เราเดินผ่านไปเห็นแล้วเราสนใจรักไหมเราไม่สนใจผ่านไปเฉยเฉยศักตะวิหินข้อนี้มีประมาณชันในร่างกายของเราก็มีสภาพเช่นนั้นทำใจว่าร่างกายของเราเห็นแล้วศักตะวหินร่างกายคนอื่นเห็นแล้วก็ศักตะวหินไม่สนใจในร่างกาย เวลานี้จิตใจของเราต้องอาศัยร่างกายเป็นสำคัญเราก็สักแต่ว่าอาศัยมันเท่านั้นทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไม่มีความผูกพันในมันเรื่องใดจะไปผูกพันในสิ่งที่สุกปรกเช่นนี้เป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทําใจของเรานี้ไม่ติดใจในร่างกายของเราด้วยไม่ติดใจในร่างกายของบุคคลอื่นด้วย นอกจากจะไม่ติดใจแล้วก็เต็มใจเต็มไปได้วยความสุขกรกสมมมหาความดีไม่ได้ในเมื่อความสุขกรกโสมมมไม่เกิดขึ้นแล้วในการใดในการนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้หลายกำลังใจแล้วก็เกิดความรังเกียจถ้ารังเกียจอย่างนี้เอาอย่างนี้สุนักเนา่าเราอยากจะไปประครับประคองมันไหมร่างกายของคนที่เนา่าอยากจะป,ประครับประคองมันไหม เราไม่ต้องการชั้นใดเราเห็นร่างกายของเราร่างกายของพวกคนอื่นเหมือนกับสุนัขเห่าเรารังเกียดเดินผ่านไปแล้วไม่อยากจะกลับมาชั้นใดกำลังใจของเราก็คิดไว้ขึ้นชื่อว่าร่างกายเช่นนี้จะไม่มีสำหรับเราอีกเราจะไม่ติดใจในทุกอย่างไม่ติดใจในร่างกายของเราจะไม่ติดใจในร่างในร่างกายของพวกคนอื่นแล้วก็ไม่พอใจในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมด เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นถ้าติดใจมันเข้าก็ปรากฏว่ามันจะให้เราเกิดใหม่เราไม่เอาอีกอารมณ์ใจเขามันดาแทนพุทธบริษัทก็มีคติวางเฉยต่ออาการที่เพิ่งเกิดกับร่างกายแต่จิตใจถือว่าโลกธระททั้งหมดแบบรยการไม่เกาะใจสําหรับเราคือการมีลาบเสื่อมลาบมียศเสื่อมยศนินทาสันเสริญสุขทุกข์มันจะมาอย่างไงก็ช่างมัน ไม่สนใจมันขึ้นเป็นหลงไหลฝ่ายฝันก็เหตุแปลประการมันจะเป็นปัจจัยให้เราเกิดนั้นองค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาเจ้าพูทมีปัญญาประเสริฐแนะนําให้ระวางร่างกายแล้วก็วางเสียหมดเป็นสังขารรูปปกขายานมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันขึ้นชี่ว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่มีความเกิดสําหรับเราอาระบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาที่จะแนะนํากันก็หมดแล้ว ตอนนี้ไปเขาทสาวกขององค์สมเด็จพระปัณฑิตแก้วเจ้าทรงกายให้ตรงดำรงจิตให้มันจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินได้ตามอัธยาศัยและพิจนารณาใน,นกายยกตานุสติกรรมฐานตามที่กล่าวมาแล้วจนถึงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี